อ่ามาละหัวใจมาละโอเค เอาจัดให้แล้วนะครับตามคำเรียกร้องนะครับ ลงปุ๊บ รีวิวปั๊บเลย ตัวแรกก็สวยแล้วอ่ะ เสื้อยืด oversize นะครับ ไม่ปนคอปกนะครับป้ายนี้นะครับงานสวย โอเคลูกค้าบอกชัดเจนชัดเจน
ใหม่มาก อะไรอีก
สภาพใหม่ครับป้ายนี้สภาพใหม่ครับ oversize ครับ ป้ายเหลืองครับเพิ่งลงเลย อะไร Dickies
ใหม่มากลูกค้า
ใหม่เลยโอ้โหใหม่มาก
ใหม่จริงใหม่จริง ไม่มีขน
กระสอบรีวิวส่งฟรี ไม่มีคอปกปนด้วยครับลูกค้ากระสอบเกรด A ครับ สภาพใหม่ครับ
แน่นมาก
มีประมาณสองร้อยตัวนะครับ ราคา สามพันเก้าร้อย บาท
ซีแน่น
ดูดีใหม่ปะล่ะดูคอดิ
ว่า
เปี้ยเลยอ่ะ
ว่า
คอนี่ฟิตเปี้ยไปเลย ป้ายแล็กเหลืองนะครับ
นี่อะไรอ่ะเอ๊ะ
The North Face ก็มาโอ้โห สวยจัด The North Face The North Face กระสอบยังไม่ครับ <laughs> กระสอบยังไม่ผ่านการคัดนะครับลูกค้าต้องไปลุ้นเอาเองนะครับ
มีอันเดียวนะคะ
เออลิ้นพันคออย่างเดียวเลย โอ้โหสวยจัดตัวนี้สวยจัด
โอ้โหโคตรเฟี้ยวอ่ะ
เดี๋ยว เออนี่อะไรนี่อะไร
นี่อะไรนี่อะไร
ได้
Star Wars
รหัสรหัส
โอ้โหพาร์ทอีกแล้ว อ่ากระสอบรีวิวนะครับใครอยากได้นะครับ ใครอยากได้กระสอบนี้นะครับส่งฟรีให้ด้วยทัก inbox มาเลยนะครับ
มีอะไรอีกดูเนี่ย
ลายมันๆเยอะมาก
ส่งฟรีถึงบ้านจ้าลูกรีวิว
ไม่
เพิ่งเปิดครับพี่เพิ่งเปิดครับ
เฮ้ย
ลุ้นเอาเลยครับพี่เพิ่งเปิดครับ โอ้โหลายมันๆเยอะมากโอ้โห
แน่นแน่น
ลายเดือดจัด นี่ลูกค้าใหม่กิฟเลยรอบนี้ของมาล็อตนี้นะสภาพดีมาก
ใหม่จริงลูกค้าใหม่จริง
มาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยครับ
อ้าววางก่อน
เออมันก็ต้องไป ทิ้งเลยเนี่ยมันมัน
เอาไม่ต้องใส่โอ้โห
อะไร
เลือดจัด
โหก่อน
เออหูไปก่อน
เพิ่งมาจ้าพี่พิมพรพี่ไปดูย้อนหลังกันเลยพี่
ไม่รู้จักว่าอะไร
เสื้อยืด oversize พี่ป้ายเหลืองครับนี่ Carhartt อีกแล้วนะ สองสามตัวนะ The North Face อีกนะ ราคา สามพันเก้าร้อย ครับพี่ขอโทษดีครับไม่ได้แจ้งราคาไว้นะอ่าแจ้งตอนนี้เลยนะครับ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับเสื้อยืดแขนสั้น ป้ายเหลืองแรกนะครับโอ้โหสกรีนแน่นมาก
นี่แน่
ใหม่มาก
ผ้าก็ใหม่ครับ กระสอบรีวิวนะครับใครอยากได้นะพี่นะไม่ห่วงนะส่งให้ฟรีอีกต่างหากนะครับลูกรีวิวนะครับ
ลงมา
รีวิวส่งฟรีเหมือนเดิมนะ
เห็นทุกตัวเห็นทุก
ขออย่างเดียวนะครับขอพร้อมโอนนะครับ
โอนปุ๊บส่งฟรีปั๊บ
นี่ The North Face สองตัวนะ
โอ้โห
เฟ
The North Face นี่ตัวที่สองแล้วนะ
โอ้โหใหม่มาก
งานแบรนด์ออกเยอะมากสกรีนแน่นๆ
จริง
นี่ยังไม่ถึงครึ่งกระสอบเลยนะคุ้มแล้ว คุ้มแล้วบอกเลยออกนี้คุ้มแล้ว
อ้าว
เดี๋ยวบอกบอกว่ารอแป๊บนึง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้สวยจัด โอ้โห
ไม่ดู
โอ้โห ดูสิฟรี
นี่พี่ดูสกรีนดิ
สวยมาก
นั่นปาก นี่
ประมาณสองร้อยตัวนะครับโอ้โหนี่อะไรวะเนี่ย
โอ้โหนี่อีกโอ้โห
ลายมัน
ไหนดูดิ
ลายแน่นแน่
มันออกดีจังอะ
มัดย้อมมัดย้อมก็มาสวยมากสวยมากสวยมาก
โอ้โหมัดย้อมโอ้โหมัดย้อมกางเกงด้วย
เอาพี่รีบ เอฟ นะผมบอกไว้ก่อนเลยนะอยู่ไม่นานแน่นอน ขายยกกระสอบครับยกกระสอบครับ สามพันเก้าร้อย เองอะ กระสอบเบอร์หนึ่งนะพี่ oversize นะ ออกดีมาก
โอ้ Star Wars
มันใจ
ออกดีมากอะ
มันเอาเลยนะเอ๊ะนะ
sorry นะ
ลายมันๆทั้งนั้นเลยดูดิ
โอ้โหสวยมากใหม่ด้วย
นี่ อืม
เอาว่าไป
นี่ไง
อะไรวะโพนี่ป่ะ
ขายยกกระสอบครับพี่ สามพันเก้าร้อย ครับกระสอบหนึ่งมีประมาณสองร้อยตัวครับผม ลูกใหม่ก็มีครับของเพิ่งลงวันนี้นะครับ
แล้วนะ ลูกค้าเราเองค่อนข้างแล้วนะ
ลูกค้าเปิดรอเอฟแล้ว
นี่ลูกค้ารอ เอฟ แล้วนะครับ
จิ้มไม่ทันนะจ๊ะจิ้มไม่ทัน
พี่รีบทัก inbox เลยนะครับ กระสอบรีวิวนะครับเปิดแค่ลูกเดียวนะพี่นะ
นอตเฟสไปสองตัวสาวสองสามตัว
Carhartt อีก
ตาฮะ
ลายมันๆอีก เสื้อวงเปล่ายังไม่รู้เลยไม่รู้จัก
เรียว
อ่ะน้องจ๋าเข้าไปน้องจ๋าน้องจ๋าอ่ะน้องจ๋าอันนี้นี่ นี่พนักงานเยอะครับวันนี้สาวๆทั้งนั้น มีสาวเด็กสาว
สาวเยอะหน่อย
อ่าวันนี้สาวเยอะครับ
เท้าเหลือเท้าในแล้วตอนนี้
สาวพราง
สวยทุกคนครับพนักงานที่ร้านนี้ไม่ต้องกลัวครับ
โสดด้วย
คัดมาแล้ว
โสดด้วย
ลูกค้าถามพี่ตามีแฟนหรือยัง
ยังไม่มีผัวเลย
อ่า
ผัวไม่ให้มีค่ะ
โสดลูกหนึ่งโสดลูกหนึ่งอาดิดาอาดิดาอาดิ
ผัวยังจนอยู่
อาดิ
ดา
อ่าสวัสดีครับทุกคนครับ
ดาส
แล้ว หัวเราะ จะมาบนหัว
กันเองนะพี่นะไม่ซีเรียสนะ
หัวใหม่ ใหม่เกินเอา
สกรีนแน่นๆบึ้มเลยโอ้โหดูดิพี่ดูดิโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย พี่ข้างนี่เหรอ
โอ้โหแจ่มบอกเลยแจ่ม
อ้าวอะไร
สวยมาก
คุ้มเลยพี่กระสอบนี้บอกเลยใครสาย
F ยัง F ยัง
F รีวิวเนี่ยทำไมไม่อยู่เนี่ย
ลูกรีวิวส่งฟรีด้วยนะคะ
เร็วๆ
ไนกี้
<laughs> ลูกค้าบอกช้าๆหน่อยได้เปล่าดู ช้าๆหน่อยได้เปล่า
ตามจังหวะเพลงค่ะเพลงมันเล้า
เออ
วัยรุ่นมา
ดูไม่ทัน
ไอ้จ๋ามาเลยเร็วๆอย่าเลย
ยกไปเลยพี่คุ้มเชื่อดิ
โค้งโค้ง
เดี๋ยวให้น้องหน่อยจ้า
ลูกใหม่มีนะใหม่มี
ใหม่ๆอย่างนั้นเลยลายสวยมัดย้อมมาอีกแล้วโอ้ย
งานสะอาดมาก
ป้ายนี้ใหม่มาก
เออ
อะไร แชมเสียน
งานสะอาดมากเลยนะไม่ปนคอปกด้วย
เฮ้ย
ลูกนี้เท่าไหร่ครับ สามพันเก้าร้อย ครับพี่ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ
ส่งฟรีค่ะลูกนี้ส่งฟรี
สวัสดีครับร้อยกว่าคนแล้ววันนี้โอ้โห
โอ
วันนี้มาไววันนี้มาไว
้ย
เปิดอีกไหมเปิดอีกไหม
เปิดอีกเปิด
ใครอยากให้เปิดอีกบอกหน่อย
อันนี้
บ้ายุด้วยร้านนี้บ้ายุด้วย
วัยรุ่นทันเดอร์ครับผม
ลายมันอยู่นะอ๋อ
อ่าใกล้จะหมดแล้วนะครับ ของเพิ่งลงเลยนะพี่นะ กี่ตัวครับเพิ่งมากระสอบหนึ่งประมาณสองร้อยตัวครับพี่กระสอบใหม่ก็มีนะครับ ลูกรีวิวได้แค่คนเดียวนะครับไม่ต้องแย่งกันนะ
อืม
ใครโอนก่อนผมให้ก่อนนะครับ
แต่พี่เขารอ F แล้วเนี่ยพี่ข้างๆรอ F แล้ว
อ๋อยิงข้างรอเอฟใช่ไหม
เอามาบอกแอบนะจะมายังไง
โอเค โอ้สภาพดีมาก
โอ้โหสวยมาก
ออนก่อนได้ก่อนนะคะ
ลายแน่น
ใส่ไป
กินสวยจัด
ๆป้ายแดง
จะกินสวยจัด
อ่าไปแล้วจ้าบ๊ายบายบ๊ายบาย